สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการสมัครเรียนออนไลน์ของโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรพ์นะคะ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ rag dot thaischool dot info slash kps เมื่อเข้ามาแล้วจะพบกับเว็บไซต์ระบบรับสมัครนักเรียนออนไลน์ ซึ่งเราสามารถดูรายละเอียดการรับสมัครหรือข่าวประกาศต่างๆได้ โดยคลิกที่เมนูข่าวประกาศ เราจะพบกับข่าวประกาศต่างๆจากทางโรงเรียน ในหน้าแรกจะพบกับหน้าระบบรับสมัครนักเรียนออนไลน์ จะมีหลักสูตรให้เลือกทั้งม หนึ่ง และม สี่ หลักสูตรนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ประเภททั่วไป นักเรียนในเขตพื้นที่บริการ จะมีรายละเอียดดังนี้นะคะ นักเรียนต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองกาฬสินธุ์อย่างน้อย สอง ปี นับถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลักสูตรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ประเภททั่วไป นักเรียนทั่วไปนอกเขตพื้นที่บริการ คือผู้ที่มีที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนอกเขตพื้นที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ หลักสูตรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ประเภทเงื่อนไขพิเศษ ก็สามารถคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ปุ่มรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือจะดูตามประกาศรับสมัครนักเรียนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับหลักสูตรของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นประเภทความสามารถพิเศษนะคะ คลิกไปที่ประเภทความสามารถพิเศษค่ะ จากนั้นเลือกสมัครเรียนหลักสูตรนี้ จะพบกับหน้ายืนยันข้อมูลก่อนการสมัครเพื่อใช้ในการสมัครเรียนและเข้าสู่ระบบนะคะ โดยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และวันเดือนปีเกิด จากนั้นให้กดยืนยันเพื่อกรอกใบสมัคร ให้คลิกข้าพเจ้ายอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข จะปรากฏแบบฟอร์มการกรอกใบสมัครเรียน ในกรณีประเภทความสามารถพิเศษ ให้เลือกประเภทความสามารถพิเศษที่ต้องการสมัคร ส่วนที่หนึ่ง จะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวของนักเรียน โดยช่องที่มีดอกจันสีแดงจำเป็นที่จะต้องกรอก ในส่วนนี้ขอเน้นย้ำการกรอกอีเมล ให้กรอกอีเมลหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่สามารถใช้ได้จริง เพื่อทางโรงเรียนจะส่งแบบฟอร์มการชำระค่าบำรุงการศึกษา ในกรณีที่นักเรียนสอบผ่านการคัดเลือก ในส่วนที่สอง เป็นส่วนของข้อมูลการศึกษาเดิม ให้กรอกชื่อโรงเรียนเดิม และที่อยู่ของโรงเรียนเดิมของนักเรียนนะคะ ในส่วนที่สาม เป็นข้อมูลที่อยู่ของนักเรียนตามทะเบียนบ้านที่อยู่ปัจจุบัน โดยช่องที่มีดอกจันสีแดงจำเป็นที่จะต้องกรอกข้อมูลนะคะ ในส่วนที่สี่เป็นข้อมูลของบิดา มารดา ผู้ปกครอง หากช่องไหนไม่มีข้อมูลหรือไม่ทราบข้อมูลให้ทำเครื่องหมายขีดกลางไว้นะคะ หลักฐานประกอบการรับสมัครมีดังนี้ ไฟล์ภาพหน้าตรงของผู้สมัครขนาด หนึ่ง นิ้ว ส่วนที่เป็นเอกสารประกอบการรับสมัคร ให้นักเรียนลงชื่อรับรองสำเนาในเอกสารทุกฉบับเพื่อทำการอัปโหลด รองรับไฟล์ได้ดังนี้ เจ พี จี พี เอ็น จี พี ดี เอฟ และไฟล์ Word หลังจากอัปโหลดเอกสารทุกฉบับแล้ว ให้นักเรียนติ๊กในช่องสี่เหลี่ยม จากนั้นกดไปที่บันทึกใบสมัคร แล้วรอการตรวจสอบเอกสารหลักฐานจากเจ้าหน้าที่ประมาณ หนึ่ง วันทำการ แล้วจะสามารถตรวจสอบสถานะการอนุมัติผลการสมัครได้ในวันถัดไป สำหรับหลักสูตรชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ จะมีขั้นตอนวิธีการสมัครและการกรอกข้อมูล เหมือนกันกับการสมัครเรียนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ โดยจะแตกต่างกันที่หลักสูตรชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ จะต้องเลือกแผนการเรียน โดยเรียงลำดับตามความต้องการ จากมากไปหาน้อย ซึ่งมีทั้งหมด สาม แผนการเรียน ได้แก่ หนึ่ง แผนการเรียนวิทย์คณิต สอง แผนการเรียนศิลปภาษา และ สาม แผนการเรียนศิลป์การงานอาชีพและเทคโนโลยี สำหรับการตรวจสอบสถานะผลการสมัครเรียน ให้คลิกที่เมนูเข้าสู่ระบบ ซึ่งจะอยู่ด้านบนมุมขวา แล้วเลือกสำหรับนักเรียน จากนั้นให้กรอกเลขบัตรประชาชนและวันเดือนปีเกิด เพื่อทำการเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว จะเข้าสู่สถานะการสมัคร ในกรณีสถานะการสมัครอนุมัติแล้ว ให้พิมพ์ใบสมัครเพื่อนำมายืนยันตัวตนในวันสอบ และอย่าลืมนำบัตรประจำตัวประชาชนมาในวันสอบด้วยนะคะ สำหรับขั้นตอนการสมัครเรียนออนไลน์ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Summer.